สวัสดีเพื่อนๆ Socialcam และ Facebook นะครับ นี่คือชั้นบนสุดของตึกใบหยกชั้น 84 นั่นเอง นี่คือวิว ของกรุงเทพมหานคร สวยมาก และก็เย็นมากด้วยวันนี้ เดี๋ยวให้ดูผู้คน อย่างกับ ผับเลย ไฟสวยมากตอนนี้กำลัง เล่นสีสันอยู่
มีแหวนในตัวถ่ายไปเลย
นี่คือแม่หนุ่มแล้วก็พ่อหนุ่ม โอเค หนุ่มเริ่มจะ เวียนหัวแล้วตอนนี้ ไปก่อนดีกว่าเนาะ บาย